คุณผู้ชมครับ หลังจากเริ่มต้นสตาร์ทฟุตบอลไทยลีกในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2022-2023 นะฮะ กล่าวได้ว่า Muangthong United เป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดเก็บแต้มได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือลงสนามทั้งหมด 11 นัด ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นะฮะ เก็บมาได้ 28 คะแนนนะครับ ถือว่าเป็นทีมอันดับ 1 ในไทยลีกเลกที่ 2 ที่เก็บแต้มได้ถึง 28 คะแนน จะมีเท่ากันกับเมืองทองก็คือบุรีรัมย์อีก 1 ทีมนะฮะ รองจากเมืองทองบุรีรัมย์ก็เป็นแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ เก็บได้ 27 คะแนนนะฮะ และที่สำคัญหลังจากเกมที่เมืองทองเสมอกับบุรีรัมย์ไป 4-4 เนี่ย เมืองทองเองก็เก็บชัยชนะรวดถึง 7 นัดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูกันดีกว่านะครับว่า 7 นัดที่ผ่านมาของสโมสรเมืองทองเนี่ยเก็บชัยชนะได้จากสโมสรไหนบ้างใน 7 นัดนะครับ เริ่มต้นหลังเกมบุรีรัมย์เมืองทองบุกไปเยือนชลบุรี FC และก็เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับ เนื่องจากวิลเลียมพอฟโดนเหลืองที่ 2 ไล่ออกไปแต่ความเด็ดขาด ของสุพรปีนากาตาโพที่เติมขึ้นมาเล่นทางฝั่งขวา แล้วก็ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะฮะข้ามมือชนินเข้าไปให้ทีมเมืองทองเก็บชัยชนะจากฉลามชลชลบุรี FC มาได้ แม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากก็ตามที แต่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรที่บุกไปคว้า 3 คะแนนออกมา จากบ้านชลบุรีนะครับ หลังจากนั้นเมืองทองต้องเจอบิ๊กเกมต่อเนื่องเลยล่ะครับ ก็คือกลับมาเล่นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมพบกับทีม BG ประทุมนะฮะ และเป็นการเล่นด้วยความอดทนของทีมเมืองทองนะครับ ท้ายที่สุดมาจบด้วยการทำประตูของเจริญศักดิ์นะฮะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัดพอสมควรเนื่องจาก BG ประทุมถอยไปเน้นเกมรับ 11 ผู้เล่นนี่แทบจะยืนอยู่ ในกรอบเขตโทษของตัวเองทั้งหมดทำให้หาวิธีการเจาะค่อนข้างยากแต่ท้ายที่สุดนะฮะก็เป็นวิลเลียมพอปครับที่จ่ายแอสซิสต์ให้กับเจริญศักดิ์ยิงประตูทีมเก่าให้ทีมเมืองทองคว้า 3 คะแนนได้ในบิ๊กเกมที่พบกับ BG ประทุม หลังจากนั้นเมืองทองก็ยังคงเจอโจทย์หนักอีกเช่นเคยละครับเป็นบิ๊กแมตช์1นัดที่เราจะต้องบุกเยือนการท่าเรือณสนามแพทสเตเดียม และในช่วงครึ่งเวลาแรกก็โดนการท่าเรือนำไปถึง2-0นะครับชั่วโมงนั้นทุกคนมองว่าเมืองทองน่าจะไม่มีคะแนนในเกมนี้แล้ว แต่ประตูเปลี่ยนเกมแล้วก็จุดประกายความหวังจากเอริกโจฮาน่าในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทำให้เมืองทองกลับเข้ามาสู่เกมได้ หลังจากนั้นก็เป็นปรเมศอาจวิไลที่เรียกลูกโทษที่จุดโทษ จากการทำฟาวล์ของเอลิสดอลเลาะนะฮะแล้วก็เป็นพอฟครับสังหารจุดโทษจังหวะนี้เข้าไปก่อนที่พอฟจะมาจ่ายแอสซิสต์สวยๆให้กับปรเมศอาจวิไลนะครับยิงผ่านมือสมพรยศอดีตผู้รักษาประตูเก่าของสโมสรเมืองทองเข้าไปทำให้เมืองทองเซอร์ไพรส์ครับบุกมาคว้า 3 คะแนนณสนามแพทสเตเดียมทั้งที่โดนนำไปก่อน 2-0 นะฮะกลับมาชนะ 3-2 เป็นการเก็บชัยชนะ 3 นัดรวดของสโมสรเมืองทองนะครับ หลังจากนั้นกลับมาเปิดบ้านท้ายโดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมโปลิศเทโรของโค้ชอ้วนรังสรรค์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้ดีกว่าปีก่อนๆอีกนะครับ และทั้งสองสโมสรอุ่นเครื่องกันบ่อย รู้ทางกันดีนะครับ เกมก็ทำท่าว่าจะจบด้วยสกอร์ 0-0 นะครับ ก่อนที่วิลเลียมพ็อปนะฮะจะโชว์ความยอดเยี่ยมโชว์ความเด็ดขาด เติมเกมจากทางฝั่งขวานะครับขึ้นมาแล้วก็ยิงผ่านมือสินทวีชัยเข้าไปอย่างสวยงามมากๆครับ เป็นประตูชัยให้ทีมเมืองทองเก็บชัยชนะ 4 นัดรวดครับ
จังหวะหม่งมาครับแล้วดูครับควบมาเนี่ย ไม่มีใครมาเบรกเลยครับ ได้มีเวลาในการเลือกแล้วก็ไปเสาไกลครับโอ้ยิงหายเลย ปัด
หลังจากนั้นนะครับเกมเยือนยากๆมาเยือนสโมสรเมืองทองอีกหนึ่งนัดครับต้องบุกเยือนทีม PT ประจวบ ซึ่งตอนนั้น PT ประจวบอยู่ในโซนพื้นที่อันตรายนะฮะเมืองทองก็ไปเยือนแบบหวังเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นเพราะว่าปกติมาเล่นที่สนามแห่งนี้ก็จะเป็นเกมที่อึดอัด แล้วก็เป็นเกมที่ยากครับ สุดท้ายความอดทนความนิ่งความละเอียดของนักเตะสโมสรเมืองทองก็สามารถมาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมนะครับเป็นตัวสำรองที่ลงมาพลิกเกมอย่างบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาล่ะครับ เป็นวงศกรชัยกุลเทวินนะครับที่จ่ายแอสซิสต์มาให้บุ๊กเอกนิษฐ์ยิงจังหวะนี้ผ่านมือขวัญชัยสุขล้อมเข้าไปโอ้โหสวยงามมากๆครับแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะ 5 นัดรวดของสโมสรเมืองทองครับ หลังจากนั้นเมืองทองกลับมาเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของทีมลำพูนวอริเออร์เจอโค้ชเก่าอย่างอเล็กซานเดร์กามานะฮะ
เคนยา
แล้วก็เจอศิษย์เก่าของสโมสรเมืองทองเต็มทีมลำพูนเลยล่ะครับ
เกม 45 นาทีแรกวีระเทพเอาหลุดไปแล้วครับบุญทวีธงยังไม่ขึ้นแต่ว่าจับลั่นไปหน่อยหักกลับมาแล้วแต่
แต่เกมในบ้านนะฮะเชื่อมือได้และก็เป็นวันที่วิลเลียมพอฟเล่นได้ดีมากๆเลยล่ะครับ
1-0 เลยครับ โอ้โหบุญทวีครับ
วิลเลียมพอฟมาเบิกสกอร์แรกให้ทีมเมืองทองขึ้นนำ 1-0 นะฮะจากการแอสซิสต์สวยๆของบุญทวีเทพวงศ์
หักหลังมาให้วิลเลียนป๊อปครับเมืองทองขึ้นนำลำพูนไปแล้ว 1-0ครับ
ถาราชวงศ์ศึกนะครับประธานสโมสรนี่เซ็งเลยครับของลำพูนเนี่ยครับหลุดมาแล้วหักเข้ามาครับแปด้วยเท้าซ้ายครับ
ก่อนที่จะเป็นเท่เจริญศักดิ์ครับมายิง 2-0 ให้ทีมเมืองทองนำในช่วงครึ่งเวลาแรก
ว่างาน แต่ว่าตัดมาได้เป็น
สุดท้ายได้ซัด 2-0 เลยครับโอ้โห บอลเป็นใจครับแล้วก็จบด้วยซ้ายของเจริญศักดิ์วงกรครับ
เตะแบ็กออกมาครับแล้วดูครับนนท์จ่ายไปตรงนี้ไม่ดีครับนี่ครับแล้วเจอคนที่หม่งได้คือเจริญศักดิ์ครับแล้วปรเมศคืนกลับมาตรงนี้ก็ไม่ดีครับแต่ว่าบอลมาเป็นใจเข้าทาง
ครึ่งหลังนะครับแม้ว่าจะโดนตีตื้นมา 2-1 ก็ตามทีนะฮะแต่ว่าวิลเลียมพ็อปเองก็มาโชว์ความเด็ดขาดใช้ประสบการณ์นะครับ ความเก่านิดๆนะฮะเลี้ยงบอลเข้ามาแล้วก็เป็นนนท์ครับที่ตัดสินใจทำฟาวล์วิลเลียมพ็อปในกรอบเขตโทษและพ็อปก็ลุกขึ้นมายิงลูกโทษที่จุดโทษจังหวะนี้ให้ทีมเมืองทองคว้า 3 คะแนนเอาชนะลำพูนไปได้3-1 เก็บชัยชนะ 6 นัดรวดครับ
หนึ่งนาทีไป 87 ครับ
หลังจากนั้นเกมล่าสุดครับเมืองทองเปิดบ้านไทยโดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมขอนแก่นซึ่งขอนแก่นเองก็ยังคงอยู่ในโซนพื้นที่อันตรายด้วยเช่นกันนะฮะการเจอทีมที่อยู่ในโซนพื้นที่อันตรายเนี่ยมันจะทำให้ทีมเมืองทองเล่นด้วยความยากลำบากพอสมควรแล้วก็มาเป็นซาดอร์มีซาเยฟครับที่ยิงให้ทีมเมืองทองขึ้นนำ1-0จากการเข้าทำที่สวยงามมากๆครับจังหวะนี้
ทางวีระเทพนี่โอ้โหแม่นสุดๆครับแล้วอยู่ในลายด้วยให้มานี่พร้อมจบครับแล้วก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดนะครับทางซาดอร์มิซาเยฟดูครับปล่อยบัตรหลอย แล้ว
และวิลเลียมพอฟครับก็มาบวกสกอร์ที่ 2 ให้ทีมเมืองทองนำ 2-0 ในช่วงครึ่งเวลาแรกและก็เป็น 2-0 ที่คว้า 3 คะแนนเกมที่ 7 ของสโมสรเมืองทองนั่นเองล่ะครับนี่คือ 7 นัดที่เมืองทองสามารถเก็บชัยชนะเก็บ 3 คะแนนมาได้รวดถึง 7 นัดนะครับซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปของทีมเมืองทองก็คือการเปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการเยือนของทีมหนองบัวพิชยะในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ 23 เมษายนแฟนคลับกิเลนผยองอย่าลืมตามเขามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองกันแบบแน่นๆหน่อยนะฮะ อยากเห็นกองเชียร์สัก 3,000-4,000 คนขึ้นนะครับมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองสามารถคว้า 3 คะแนนสร้างสถิติเก็บชัยชนะ 8 นัดรวดให้ได้นะครับ
เจอช่องปุ๊บใส่ทันทีครับลูกนี้ ยอดเยี่ยมครับวิลเลนป๊อป 2-0 ครับเมืองทองขึ้นนำ
2 ประตูของเมืองทองนี่ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับจีรวัตร